ประชาคมท้องถิ่นระดับเมือง ซึ่งเป็นการแผนไว้ยังไงท่านรู้หมดถ้าท่านได้มีเรียนในเบื้องต้นให้ท่านได้รับทราบซึ่งจะต้องมีการประชุมต่อไปนะครับต่อไปนี้ก็ขอ
พัฒนานะครับแล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมือง sriracha ในส่วนรายละเอียดนะครับต่างๆ ซึ่งจะเป็นโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนการเปลี่ยนแปลงกี่โครงก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดสรุปนะครับ เป็นหอ01ไปในส่วนของหน้าแรกจะเป็นเรื่องของการแก้ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับพศ2ในส่วนรายละเอียดที่อยู่ในเล่มนี้นะครับ จะเป็นยุทธศาสตร์ด้านการคลังก็จะไม่มีนะครับ จะเป็นเรื่องที่ยุทธศาสตร์ที่ส่วนของแผนงานการศึกษานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปีกลยุทธ์ป้องกันรักษาและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน 40 โครงการด้วยกันเพราะปีละ 8 โครงการนะครับ ต่อไปห้องนะครับ รายละเอียดตามปรากฏในเอกสารนะครับ จะได้กระชับเวลานะฮะ
ว่า โครงการนี้
มีสี กลางค่ำกลางคืนนะครับกลางคืนก็จะมีความสวยงาม มากขึ้นจากเดิมที่เรา เป็นสะพานแข็งแรงจะเดินสามารถที่จะวิ่งทำกิจกรรมอื่นๆรถราต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ ไปในการเพื่อ
นะครับ ไม่ลบก่อนนะครับ